นะฮะดูนะ
นั่นเบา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 
ใจเย็นๆก็ได้เวลาเยอะแยะ
เอาแล้วนะ
ผม เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยใช่แล้วแหละ
โอ้ยโอ้ย
ใช่แล้วแหละ
โอ้ยโอ้ย วินนะฮะเดี๋ยวกรีดร้องผมปิดปาดปิดปาดนะโอ้ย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 ปิดปาดนะครับปิดปาดนะครับ
อุ้ย ไม่ต้องใจไม่ต้องตื่นเต้นลูกพี่ เรื่อยๆ
เลยครับเรื่อยๆไปเลยครับ โอ้นะครับ ผ่าสายลอยแล้วนะครับโอ้ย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 
อุ้ย ทวินทำงานแล้วนะครับ
โอ้ยใส่หน้าเท่าไหร่ครับ สามสิบครับ สามสิบเบาหน่อยก็ได้ครับอย่าหยาบเกินนะครับ เล่นไปเลยเวลาเยอะเดี๋ยวมันผ่านลอย
เอาแล้วนะครับ
นะครับโอ้ย
ดูดิใช่ตัวที่เขาตามหาไหม้
โอ ยโอ้ยบ่อนวังง่วงนะฮะนอนบ่อนวังง่วงอยู่นะครับผม
ไม่เละเลยเดี๋ยวมันเยอะใช่ไหม
มาแล้วมันมันมันดุสนะแต่บ้านเลยมันดุสนะฮะ อุ้ย ใช่หรือเปล่าครับแต่ว่าน่าจะใช่นะครับแบบนี้
เฮิรนโจตัวก่อน
น้องยับเลยนิ่ง ใช่แหละดึกดักดึกดักกว่านี้ มาแล้วครับปลาอะไรครับ
พอบดจะตามขึ้นมาก็ตามมายังไงนะ
ลองนะเดี๋ยวมันกระชะเลย ครับ ดูนะครับว่าปลาอะไรนะครับผม เออเออเออระวังกันเบ็ดนะฮะ ลุ้นกันนะครับเพื่อนๆปลาอะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตวงให้
ดูนะ สไตล์นี้น่าจะเป็น บักช่อนนะครับผม นี
อุ้ยปะตะท่วิน
เสียบ เสียบเลย
อุ้ยเสียดเบลอ
เอาเบ็ดเตอร์มา อ่านึกว่ามาแล้วนึกว่ามานึกว่ามันแล้ว
นึกว่า
เสียดยักษ์นะครับผมนี่ นี่ โอ้ยเอาขึ้นมาแล้วครับ
นึกว่าใช่
นึกว่าใช่แล้วครับผม
เกือบใช่เกือบใช่
ใช่ไหมครับ นี่ก็นี่ก็ได้แรงนะครับผมโอ้ย นี่เสียดนะฮะสละใหญ่นะครับนี่ ไป